เฮียกูเข้าใจความรู้สึกพวกน้องแจ็คแล้ววะ
ทำไมวะ
ดูสภาพดิ
แต่ก่อน
งั้นแหละเฮียมัน
มันเป็นอย่างนี้เหรอวะ
ตอนนี้มันกำลังคัดเลือกผู้แข็งแกร่งอยู่ อดทนไว้หนุ่ม
เก๊กแม่งเก๊กใครเก๊กทีเฮ้ยฮัลโหล
ไอ้เหี้ยเก๊กใครก็ได้เก๊กทีสัตว์แต่กูไม่เอาข้าง
ลืมลืม
เฮ้ยเอกฮิวเลยสัตว์กูลืมทำข้าง
อ้าว
เลือก
เอกตะนอนฮิวหน่อย
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
แม่ไรสัตว์
เอ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ก่อนละเลย
เอาเอาไอ้เลย
อะไรพี่
อย่าปลาเลือดยิงนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เออว่ะเหลือสามสิบอันยาแก้ผมก็ลืมว่ะสวยแล้ว
ยาแก้นินก็ไม่มีเหี้ยแม่งโคตรกันดาร
ไม่ต้องใช้หรอกไอ้เหี้ย
ไม่เดี๋ยวโดน
แดงแล้วว่ะ
ไม่ใช้ผมอยู่ไม่ได้ว่ะพี่อากิไม่ใช้แล้วมันแบบใจจะขาด
มึงจะให้วิ่งไปแทงปั้นมะเนี่ยไอเอก
ไปดิไปไปเฮียเดี๋ยวไปด้วย
ไป
ไ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้
ไอ้เหี้ยมันพูดคำพูดเป็นคำ
มันเหมือนคำพูดมันเหมือนเหมือนเคยเคยโดนอย่างนี้มาก่อนไอ้เหี้ย
ก็คำที่กูด่ามาทั้งนั้นแหละไอ้เหี้ย
อ๋อไอ้เหี้ย
เขาแค่มคุยอะไรไม่หยุดเลยวะไอ้เฮีย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นหนุ่มให้ผมเป็นคนนอนคนเดียวพอ
อ่ะ
แค่มนั่นไหนเฮีย
คำพูดที่กูด่ามันไอ้เหี้ย
อารมณ์ในเกมอารมณ์ในเกม
โอ้โหกว่ากว่ากว่าจะได้จะได้มีอะไรนะกว่าจะได้
จะได้มีเรื่องมาคุยกัน
รอตั้งนานเลยนะเนี่ยกว่าจะได้พูดคืนเนี่ยเป็นสองปีอะปีสองปีเลยเหรอ
พี่พี่พี่คิดว่าเขาเล่นฮอนบันมากี่ปีอะกว่าเขาจะได้มาเล่นในเล่นย้ายมาเล่นสวรรค์อะ
เฮ้ย
นั่นแหละเขาก็อดทนมาขนาดนั้นแหละ
เป็นเฮียอะไรพวกขี้แพ้เราวันหอนไหนสัตว์
เฮ้ยแรงว่ะ
จุดวิ่งหมอกูมีแต่สีฟ้าเต็มไปหมดเลย
ไอ้เหี้ยปั้นแตกยังวะ
ยัง
ยังยัง
นิดเดียวนิดเดียว
ไม่ได้
เดี๋ยว
เอาปั้นหน่อยเอาปั้นให้จบก่อน
เอ้ากูชี้ให้แล้วนะในบ้านอ่ะ
เล่นเลยเล่นเลยทุกคนเล่นเลย
ไม่แตกแล้วปั้นปั้นแตกแล้ว
มาดิกูเล่นนิน เอฟ หนึ่ง ไอ้สัตว์มาดินิน เอฟ หนึ่ง กูอะเฮ้ยกูลดกล่องหมดแล้วเอกยิงดิ
ตั้งใจเฉย
ยิงเหี้ยอะไรสัตว์กูเล่นนินจาไอ้ควาย ยิงดิเหี้ยอะไรหลอนปะเนี่ย
ลงจาก
หลอนตีนนี่
โอ้
ไม่นะ
พี่แบงค์เราไปพร้อมกันเลยเหรอ
เฮ้ยหมอหมอติดด้านเลย
เอ้าไอ้เหี้ยเออกูโดนใครตีวะน่ะ
อารูเอรุของพี่เอกว่ะ
นินไม่หลบไอ้สัตว์ไอ้แม่
อย่าอย่าปล่อยผมไปผมไม่มียาแก้ปล่อยผมไป สัตว์เลย
โอ้ my god
อุ้ย
ช้าไปนิดนะ
แล้วแปลงเพื่อน
โอ้ยเหี้ยกูลดกรอบไปให้แล้วเอาดิอ้าวสะท้อนเหรอน่ะ
ใช่
ผมมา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  เอกผมมาเอช สวย
เอ้ยไม่นะหมอ
เฮ้ย สาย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 มีตัวนึงสายมีตัวนึงช่วยที
แล้วก่อยแล้วแล้วก่อยแล้วนอน
สวยสวยผมไม่มียาแก้
กูกำลังจะพูดเลยว่าตัวกูบั๊กปะเนี่ยเฮียสักพักไปทั้งวง
เฮ้ยอันนี้
เราต้องเหนียวแน่นกันไว้นะ
เออเหลือสามสิบคนแล้ว
กำลังจะหมายความว่าพี่ยากิสะท้อนตายหมดเหรอ
ใช่
ต้องเหนียวแน่นกันไว้นะ
วิ่งไปแทงกูวิ่งไปแทงไอ้บอมมาแล้ว
โอ้โหผมโดนนี้ว่ะ
จับมือกันไว้นะไอ้พวกโง่
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
ไอ้เหี้ย
หมายถึงมันเหรอไม่ใช่เราอ่ะ
ไอ้พวกกูนี่แหละไอ้เหี้ย
เอามาเลิกหมายถึงเลิกพร้อมกัน
หน้าหนึ่งบอกผมติดหน้าหนึ่ง
ร้อน
จับมือกันไว้นะไอ้พวก
เจอเจอไปเอื้อ
เฮียเอ้ย
ควรดีใจไหมเนี่ยหมอติดหน้าหนึ่ง
ไอ้นี่มันมาไอ้นี่มันมามันจะไล่แทงผม
ยังไงยังไงกูก็ต้องอยู่หน้าหนึ่งอะวันเนี้ย
โอ้โห God motherfucker มันล็อกหมอผมอ่ะ
เหี้ยวอยังไงให้ให้ไปอยู่หน้าสองก็บอกกูทีที่สอนกูหน่อยดิอยากทำ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น <laughs> ผมจะตกหน้าผมจะตกแล้วผมจะตกกับหมอแล้ว
ในบ้านในบ้านปิดติดพิษทุกตัวนะเว้ยในบ้าน
เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวเกิด
กูซัดไอ้มดงาน
สวย
ซัดมดงานก่อนเฮ้ยกูไม่เคยโดนลบลูกแก้วลูกแก้วกูอยู่ครบทุกเม็ดเลยว่ะ
ใช่เหรอพี่แม่งโคตรโอพีว่ะ
แม่กูตายไวไง
อ๋อ
เป็นบอลที่
เกิดแล้วจ้าเกิดแล้วจ้าเดี๋ยวผมรอแดงก่อนเดี๋ยวผมแดงแล้วผมออกไปช่วยนะข้างบนข้างนอกอ่ะ
ไอ้สัตว์มึงไม่ต้องแดงอีกจะนอนอีกเหี้ย
ก็ผมไม่ต้องออกไปไงออกไปแล้ว
สัตว์
เออดีว่ากู
แดงเฉย
ไอ้ผมนี้เหรอ
อ้าว
มาดิ
ไม่มีใครตีปั้นแล้วเหรอไอ้เหี้ย
กูนินเอฟหนึ่ง
ลาซาด้าตีคนเดียว
แต่กูลดก่อให้
ก่อไว้เออก่อไว้เออ
ลดก่อให้น้องกูลดก่อให้
มาผมมาผมมา
ลดก่อให้
แดง
แล้วแล้วกูจะมีวันทำดีบล็อกติดไว้เนี่ยไอ้สัตว์โดนถล่มบ้านขนาดนี้
ตีไปเรื่อยเดี๋ยวก็ติดเองเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้นาน skill พุ่งกูหายไปไหนวะ
มาจ้ามาจ้า
เชื่อเอ้ยจะโดนหมอแซง
เราต้องโอบกอดกันไว้นะครับทุกคน
skill พุ่งกูหาย
แผนเป็นไงล่ะมันเป็นแผนพวกมึงเข้าไปเลยเป็นแผน
แล้วกูจะไปตีหมอใช่ไหม
ใช่
กูไปด้วยกูไปด้วย
เป็นแผนไงพอมันไม่มีคนกันบ้านนั่นแหละนี่แหละ
มันจบปั้นเราหรือเปล่า
กู comeback กู comeback
จบปั้นอะไรไม่มีใครมาตีแล้วเนี่ยเมื่อกี้กูสะท้อนตายหมด
จบเลยจบเลยให้มันจบไปเลยให้มันจบไปเลยจะได้ไม่เปลืองยา
มันไม่จบเนี่ย
เดียว
ยังไม่ไปเล่นเกมอื่นต่อเฮีย
เออ
ที่สี่แล้วว่ะที่สี่แล้วว่ะ
เฮ้ยพากูไปด้วย
ไม่เราต้องเล่นเนี่ยอุ้ยทำไมหมอผมกลับมาอยู่ตรงกลางอ่ะ
โอ้โหจะจบได้ก็ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
พี่ปอหนีพี่ปอหนีไปอุ้ยเฮียไม่มีทางตัดเลย
โอ้มันลึกกึก
อย่าอย่าเล่าผมอย่าเล่าผม
เฮียดูดิ
เอาเห็นไหมอย่าเล่าผม
มีปากมีเสียงด้วยวายเนี่ย
เออเยี่ยมดงานไอ้สัส
อะไรอ่ะมัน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 ว่าอะไรอ่ะ
ที่ขายตัวไปช่วงหนึ่งนะที่ขายนินจาไปใช่คนเดียวกันปะ
ไอ้เหี้ยหมอกินแรงมากวิ่งผ่านธรรมะธรรมะหัน
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวฮิวเดี๋ยวฮิวให้หน่อยกูหน่อยเดี๋ยว
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงพี่ผมอยู่
ไงไอ้สัตว์
พี่เออ
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงให้กูฆ่าก็ได้ลาซาด้าคุยกูตีเองงี้อ่ะ
โอ้โอเคถ้าออกก็ถือว่าโอเคถ้าออกก็ถือว่าโอเค
เดี๋ยวรอกูถูกหวยแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูไปซื้อนูมึงอ่ะ
ขึ้นมาลบเหรอ
เออเฮ้ยเขาเอาเหรียญฟรีไง
อ๋อ
เหี้ยสว่างสว่างไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไม่มาล็อกกูดิมาล็อกกูกูหลุดแล้วนะเฮ้ยมันมีอีกหนึ่งตัว
ไอ้บางบางฆ่าได้แปดตัวเองเหรอน้อยจังอะ
ในบ้าน
อีนายมันสนันไอ้เหี้ยไอ้นายมันสนันพ่อมึงอะไอ้สัตว์
ในการบ้านไม่ล็อกผมในบ้าน
รอแป๊บนึงเดี๋ยวกูสะท้อนเนี่ยจะเย็น
ไอ้เหี้ย
รู้แผนแล้วว่ามันมันทิ้งไว้บ้านตัวหนึ่งว่ะสัตว์เลย
เมื่อกี้มึงเอาของกูไปหมดเลยอะสะท้อนวันเนี้ย
สกอร์ไม่ดูดีเลยครับ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมนทินกูหมดนะพอแรงกว่านี้อีกมึงเลยมึงเจอกันไอ้สัตว์
อ่ะเออ
ไอสัตว์พอกูตีธรรมดาไม่ท้อนมากูลดเกาะปุ๊บท้อนปั๊บไอ้เหี้ย
เฮ้ยคุณมาแอบอะไรตรงนี้ครับคุณหมอเออ
เอือเอือ
อุ้ยไอ้บัง
มันมีไม่ทำไมโยกังมันไม่มีอาชีพแกเนตไว้สัตว์
อะไรนะอาเซซินีต
แล้ว
เออมันน่าจะมีแอซิดหน่อย
ยิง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 แป้งยิง
ยิงแล้ว
ยิงไว้แป้งเอ้ยสองหมื่นเจ็ดมึงตายก่อนนี่เหี้ย
นี่ทำไมกูตีบอมแค่สองพันสามเอง
มันหยาบมันหยาบมากเลยว่ะมันบางอาจว่าคุณหมอไปตรงนี้ได้ไงวะเฮ้ยพี่เปงบอกผมเออเราไป
ไอสัตว์เอ้ยล็อกกูไอตอนนั้นวิ่งแนวไปนู่นเลยเหี้ยไอซิกดิกแม่งวิ่งตามไปเว้ย
หลบหลีก
มันมีคน
เกลือไอ้เหี้ย
กลางแบบเข้าบ้านมันด้วยหน่อยผมยอมใจมันเลย
กลางแมปเลยเหรอ
เออแบบปั้นเราอ่ะ
มันตามไปรักไปรักษา
ตามเข้าบ้านเลยเฮ้ยบอมเฮ้ยขอตีบอมหน่อยเออโอเคได้สะท้อนก็ถือว่า
สวยสวย
โอ้
ไอ้เหี้ยทำไมเลือดไม่ปั๊มวะกูแจกพิษกูแจกพิษไปหมดแล้วนะ
หมอผมอยู่ไกลหน่อยนะเว้ยอยู่ในป่าไผ่อ่ะ
เออเออ
สวยสวยบางสวย
ถ้ากูมีคะแนน assist กูคงได้เยอะอยู่
ให้พี่แป้งดิ
เอาอีกบังเอาอีกเอาเอาอีกบังไปไหนละอีสัตว์
หลบหลีกจัด
ขาเซียนหมุนส้นตีนอะไรใส่กูเอกไอ้เหี้ยเอกเห็นไหมนะ
อ้าวตีแบบไม่ต้องลดพิษเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไป
ไปเปล่านายนายไปเปล่า
บ้านทุกคนบ้านอุ้ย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 เฮ้ยเฮียหลงเกิดหมอข้างนอกเอาหมอไปตีมันได้ปะวะหมอตีหมอมันได้ปะวะ
ตีตายวะ
ถ้าเราคนเยอะปะ
เยอะเยอะ
ออกมาดิออกมายิงตอนตรงบันไดดิ
ไอ้เหี้ยโดนตีหมื่นแปดตายกูงงปะ
เฮียกูไม่เคยเล่นธนูลงวอลแล้วสกอร์ติดลบมาก่อนเลยวะ
ปกติปกติทำใจให้ชินเว้ย
อ้าวไปไหนกันหมดแล้วอ่ะวงแดงอ่ะตายกันหมดแล้ว
อยู่ในบ้านเราไงพี่ชาย
เอาเหรอ
ข้ามังข้ามังข้ามังทุกคน เอ้ยสวย
หมอกูรูดไอ้สัตว์
โอ้โหมันจัดมันจัด
โอ้กล้อง ซี ซี ที วี กูไอ้สัตว์จบแล้ว
ลืมวอเหรอเอ้ยลืมลืมฮิวเหรอ
เออ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยสะท้อนเหรอตายพร้อมกันเลยฮากิเราอะ
เออ
เออ
ไม่โดนสะเก็ดขี้โนโฮมั้ง
เดี๋ยวเกิดหมอหน่อยดิ
เกิดแล้วพี่เกิดแล้ว
ไอ้สัตว์เลยโอ้กล้องกูไอ้สัตว์จบแล้ว
เอาเคลียร์สถานที่ก่อนนี้ก่อนให้ผมเกิดไอ้เหี้ยเกิดมาตายตาย
เหี้ยไม่มียาแก้สัตว์
เมื่ออาจมายืน
โอ้ยังสวยเลยเหี้ย
สวยว่า
เข้าไปเข้าไปกิมกิมเข้าไปเออ
อุ้ย
รถเกาะแค่ครั้งเดียวอ่ะไอ้เหี้ยคือแม่ง
เอ้ยใครมีใครมีคัมภีร์ร้อยห้าสิบหมอเอามาให้ผมเปิดหน่อยดิ
มึงจะ skill อ่ะ
เออผมจะ skill ตีเอาหมอไปเข้าไปตีหมอมันเฮ้ยคุณเป็นหมอ
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นแบบเอ้ยเอ้ยเหี้ย
เกิด
โอ้โหไอ้บอมมึงมึงใจมึงนี่โหดเหี้ยม
แม่งเล่นไม่ได้จริงเพราะว่าเพราะว่าเข้าบ้านมันยากมาก
เขาพูดอะไรกันวะแบงค์เอ้าปั้นจบแล้วเหรอ
กูยังไม่ได้พูดเหี้ยเลยนะตอนสองทุ่มอะ
ไม่รู้มัน
เออ
ไอ้ที่นี่ใครอีกแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันก็แค่มันก็แค่พวกลูกตุ๊ดไอ้เหี้ย
ตั้งใจรับไปผิดไอ้นี่ปะไอ้หน่อไม้
อุ้ย
อ๋อติดลบสกอร์ติดลบอะไรที่ว่าเซลพี่ยากิปะใช่ปะที่ว่าเซลพี่ยากิอะว่าสกอร์ติดลบคนเดียวอะ
งอนละไอ้เหี้ยเห็นไหมเที่ยงคืนก็เลยมามาทวงตำแหน่งคืนนี่ตัด
ไม่ไอ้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 นั่นมันเซลตอนคลิปจบไม่ใช่หรอ
ไม่
น่าจะเป็นวันอื่นหรือเปล่าวันที่วันขำๆกัน
เสียใจนะเว้ยเหี้ยอย่าว่ากูนะ
ไม่แล้ว
เขานี่มันรู้จักคำว่าพูดเล่นกับเพื่อนบ้างเปล่าวะ
แล้วแล้วเขารู้ได้ไงว่าพี่แปงเล่นนินจา
ไม่กูไม่เคยพูดเล่นกูด่าจริงไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยปล่อยให้มันโดนอาบแพ้แหละดีแล้วปล่อยให้มันอาบแพ้ดีแล้ว
อาบังไอ้เหี้ย
เหี้ย
ด่ามาเยอะๆแปรงสีฟันไหนเฮียกูสะใจอยู่ด่าที
แต่พอพูดพูดอย่างนี้เขาเลิกด่าแล้วนะพอพูดอย่างนี้เขาเลิกด่าแล้ว
เฮ้ยกิมทำไมสกอร์นายเป็นอย่างนั้นล่ะ
มันต้องบอกว่าอย่าด่า
บูลลี่สกอร์เหรออ้าว
มันแรงมากมันแรงมาก
ช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว
ไอ้เหี้ยบูลลี่สกอร์แต่สกอร์กูเนี่ยอยู่ที่โหลเนี่ยไอ้เหี้ยแปดตัวเนี่ย
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิเดี๋ยวเขารู้หรอกว่าพี่เล่นนินจา
ไอสัตว์กูกูเล่นนินจานี่แหละไอ้เหี้ยแต่กูลงคลิป
มาละเอกกูมาละ
พอแพ้พอชนะกู
เล่นกับโพอยู่อย่าฆ่าโพ
ลงหมดแหละ
พี่ว่าพี่ว่ามันจะเขินแบบว่าด่าแปรงสีฟันตั้งนานเอาไอ้เหี้ยมันไม่ได้เล่นตัว
ไอ้ไอ้ไอ้กลับมาเล่นเล่นนินจาแล้วเหรอ
ใช่วันนี้มันเล่นนินจาเฮ้ย
ยายมาตั้งนาน
เมื่อกี้กูแม่ง
ทรงแบบตอนแขวะไป
เฮ้ยเขาเป็นพี่อะไรวะเก็บกดหาอะไรเนี่ย
เขาเก็บกดว่ะสงสัยต้องโดนกดแล้วมั้ง
มันโดนมันโดนบอยสิง
เจ้ากิม
กระทำ
เจ้ากิมข้างหลังเจ้าคือฉันเองที่เป็นเพื่อนเธอไงเจ้ากิมไอ้สัตว์
มาเยอะ เอกไอ้เหี้ยแทงมันเอกแทงมัน
โอ้โหโอ้โห
เจ้ากิมไม่
แถบ
ไปเลย โอ้ร้อนเลย กิมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้วกิม
เหมือนเหมือนเขาเหงาวะไอ้เหี้ยไม่มีไม่มีเพื่อนคุยด้วยไอ้สัตว์เรียกร้องความสนใจที่
ปอไอ้เหี้ยแล้วมาตรงเดียวกูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ปอยิงหมัดนี่ดิปอ
ไอ้เหี้ยมันเก็บกดไอ้สัตว์
โอ้กูช่วยมึงอยู่กูช่วยมึงอยู่
ไอ้เหี้ยถ้าถ้ามุดเรายิงหมัดสองตัวนี่ตายนี่ขุมทรัพย์วันพีซแม่งมีจริง อ้าวเหี้ย
อะไรอ่ะ ทำไมเขาทำไมเขาถึงแบบว่าว่าพี่แปงขนาดนั้นวะพี่แปง
ธรรมดาไอ้เหี้ยก็กูด่ามันอยู่สองปีกว่าไอ้เหี้ย
อ๋ออันนี้คืออันนี้คือเจ้าเก่าเหรอ
ไม่รู้ใคร
เจ้าเก่าเจ้าเก่า
แต่กูด่ามันนะพวกธรรมะนั่งโง่ทั้งหลายไอ้เหี้ยก็สองสามปีได้มั้งไอ้เหี้ยที่มันเลิกไปอะลงวอมั่งไม่ลงวอมั่ง